เทคฮอร์โมนแล้วจะมีลูกกระเดือกไหมคลิปนี้ครับมีใครสงสัยเหมือนวิวบ้างว่าถ้า take ฮอร์โมนไปแล้วเนี่ยเราจะมีลูกกระเดือกไหมจริงๆแล้วนะครับลูกกระเดือกเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของกระดูกอ่อนกล่องเสียงครับเวลาที่เรา take ฮอร์โมนเพศชายหรือว่าเทสโทสเตอโรนกล่องเสียงจะค่อยๆใหญ่ขึ้นทำให้เสียงทุ้มลงแต่ว่าขนาดที่ใหญ่ขึ้นของกระดูกอ่อนตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่พอให้เห็นเด่นชัดเหมือนลูกกระเดือกของผู้ชายที่เป็นมาตั้งแต่เกิดนะครับเพราะว่าโครงสร้างนี้ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมอายุตอนเริ่ม take รูปร่างกระดูกเดิมของคอถ้า take ตอนที่ร่างกายยังเจริญเติบโตอยู่บางคนมีโอกาสที่จะเห็นลูกกระเดือกมากขึ้นแต่ถ้า take ตอนที่โครงกระดูกปิดหมดแล้วส่วนใหญ่ก็เสียงจะทุ้มลงแต่ว่าลูกกระเดือกอาจจะไม่เด่นครับสรุปนะครับ take ฮอร์โมนเสียงเปลี่ยนเสียงทุ้มขึ้นแน่นอนแต่ลูกกระเดือกเนี่ยจะขึ้นมากขึ้นน้อยก็แล้วแต่คนครับแต่ถ้าใครอยากที่จะให้เห็นเด่นจริงๆก็อาจจะต้องผ่าตัดเพิ่มครับแต่ว่ามันก็เป็นแค่ทางเลือกแล้วมันไม่ใช่เรื่องจำเป็นขนาดนั้นใครที่ take ฮอร์โมนไปแล้วรู้สึกว่าเห็นลูกกระเดือกชัดขึ้นบ้างลองคอมเมนต์มาหน่อยครับกดติดตามช่องนี้ไว้ถ้าอยากอัปเดตเรื่องการ take ฮอร์โมนแบบ real ๆครับ